สวัสดีครับ ขอแนะนำให้รู้จักบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัด สองร้อยห้าสิบ บาท พิชิตล้าน ขุมทรัพย์ของคนรากหญ้า บริษัทภูประชาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ออกให้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับสคบจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคออกหนังสือรับรองให้เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นธุรกิจสีขาวจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีคณะกรรมการได้แก่ท่านนิธินันท์ มาลานนท์ ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสูงสุด ท่านดอกเตอร์ชยุทธธรรม ดำรงวุฒินนท์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ท่านอาจารย์เลวี กงกัญญา รองประธานฝ่ายการตลาด ท่านอาจารย์ปรีชาจันพงศ์ รองประธานฝ่ายบุคลากร ท่านการมณีดีหีบเงิน รองประธานฝ่ายบริหาร ท่านเลิศมงคล มหาทรัพย์คุณดี ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ท่านอรัญญาอินทกูล ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ท่านอาจารย์ชัยพัฒน์วงศ์ละคร ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคและพัฒนาด้านไอที โค้ชอาริสาวงศ์ละคร ผู้อำนวยการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร บริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัด ขับเคลื่อนด้วยสินค้า โดยมีสินค้านำร่องไม่ว่าจะเป็นกระชายพัด สองร้อยห้าสิบ บาท สบู่น้ำนมข้าว สองร้อยห้าสิบ บาท น้ำมันว่านภูคชา สองร้อยห้าสิบ บาท สารสกัดกระชายขาว สามร้อย บาท กาแฟดริป สามร้อย บาท ภูเดียล่า สามร้อย บาท ลูทีนบำรุงสายตา สามร้อยห้าสิบ บาท สารฮักเกอร์ สามร้อยห้าสิบ บาท สินค้าทุกตัวมีคะแนนกำกับ หนึ่งร้อย คะแนนหรือ หนึ่งร้อย พี วี นี่คือสินค้านำร่องที่เข้ามาณปัจจุบันและจะมีการเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และมีสินค้าที่ได้มาตรฐาน สินค้าคุณภาพสามารถจับต้องได้ บริษัทออกโปรเจกต์ปลดหนี้ด้วยเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท คือการซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น เข้าสู่ระบบแผนการตลาด โอกาสปลดหนี้และสร้างเงินล้านมาถึงทุกคนในวันนี้แล้ว การสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก หนึ่ง สมัครได้ผ่านลิงก์ผู้แนะนำ สอง ซื้อสินค้าของบริษัทขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย พี วี สาม แนะนำติดตัว สอง คนเพื่อเป็นการปลดปลดล็อก ตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัทมี ห้า ตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่งคือ star หนึ่งมีหนึ่งร้อย พี วี star สองมี ห้าร้อย พี วี star สามมี หนึ่งพัน พี วี star สี่มี สองพัน พี วี star ห้ามี สามพัน พี วี ทั้ง ห้า star เราใช้แผนในการวางโครงสร้างแบบ binary หนึ่งแตกสอง และเราใช้แผนการจ่ายผลประโยชน์แบบ uni level ตามลำดับชั้นตามตำแหน่ง ทุกท่านที่เข้ามาซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นจะขึ้นตำแหน่ง star หนึ่งด้วยเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย พี วี จับวางท่านไว้ในผัง binary ของผู้แนะนำหรือ upline ของท่าน ทุกคนจะต่อได้เพียง สอง สายงาน สอง คนเท่านั้น การเรียงสายงานเราเรียงแบบ auto run ใน auto loop ของสายงานของผู้แนะนำ เมื่อขึ้นตำแหน่ง star หนึ่งด้วยเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท ท่านสามารถรับผลประโยชน์ค่าแนะนำรหัสละ สิบ บาทสำหรับการแนะนำตรง และรับรายได้จากแผน uni level รหัสละ สิบ บาทลึก เก้า ชั้น ตามตาราง เก้า ชั้นจะมีคนทั้งหมด หนึ่งแตกสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด เก้า ชั้นรวม หนึ่งพันยี่สิบสอง รหัสคูณ สิบ บาท เราจะได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน การแตกผัง หนึ่ง แตกสอง นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเราแนะนำทั้งหมด เกิดขึ้นจากการที่ upline โยนลงมาให้ หรือผู้แนะนำโยนลงมาให้ เพราะระบบที่นี่ใช้ระบบโยนลิงก์อัตโนมัติ โยนจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา เรียงเต็มหน้ากระดานทีละชั้น ไม่สามารถจับวางฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ เพราะแผนของเราเป็นการจ่ายผลประโยชน์แบบ uni level แต่การวางผังแบบ binary เพื่อช่วยเหลือให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เรามีระบบอัจฉริยะระบบเงินออม ถนอมระบบ มีกระเป๋า auto ship ซึ่งหักจากรายได้เมื่อเกิดรายได้ขึ้นจากผังองค์กรที่เกิดขึ้น ทางบริษัทจะหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ในกระเป๋า auto ship เป็นกระเป๋าเงินออม เมื่อได้เข้ามาเท่าไหร่ สิบ บาทถูกออมไว้ สอง บาท หนึ่งร้อย บาทออมไว้ ยี่สิบ บาท หนึ่งพัน บาทออมไว้ สองร้อย บาท ยกตัวอย่างถ้า หนึ่งพัน บาทออมไว้ สองร้อย บาท สองร้อย บาทจะถูกหารด้วย สามจุดห้า เพื่อเข้ากระเป๋าเงินออม auto ship คำนวณเป็น พี วี ทุกครั้งที่เกิดรายได้จะถูกดึงไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหารด้วย สามจุดห้า เพื่อเป็นเงินออม auto ship ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ star หนึ่งจะเก็บออมไว้ หกร้อย พี วี หกร้อย พี วี นี้เพื่อช่วยให้สมาชิกประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ต้องควักเงิน บริษัทจะบริหารจัดการระบบอัจฉริยะนี้จะหักไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาระบบคือเอาไปซื้อสินค้าซ้ำให้กับรหัสที่หนึ่งเรา หนึ่งร้อย พี วี ให้เรารับไปได้ในตำแหน่ง Star หนึ่ง คือเดือนละ หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบ บาทเหมือนเดิมได้ทุกเดือนด้วยระบบเงินออมที่เอาไปหล่อเลี้ยงระบบรักษาระบบซื้อสินค้าซ้ำให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องควักเงินอีกเลย อีก ห้าร้อย พี วี ที่เงินออม Auto Ship เก็บไว้จะผลักดันให้เราขึ้นตำแหน่ง Star สอง แต่เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่ง Star สอง ทุกรหัสจะต้องปลดล็อกด้วยการแนะนำคนเข้ามาใหม่ สอง คน คือการแนะนำตรง ถ้าไม่แนะนำตรง สอง คน ท่านจะสามารถอยู่แค่ตำแหน่ง Star หนึ่งเท่านั้นไม่สามารถขึ้นตำแหน่ง Star สอง สาม สี่ ห้า ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะแนะนำสองคนเพื่อจะขึ้นตำแหน่งต่อไป เมื่อเราแนะนำสองคนแล้ว และเงินออมถนอมระบบ Auto Ship ครบ ห้าร้อย พี วี จะผลักดันให้ท่านขึ้นตำแหน่ง Star สอง ด้วยเงินออม ห้าร้อย พี วี เมื่อคนในองค์กรของท่าน ขึ้นตามท่านมาใน เก้า ชั้นในตำแหน่ง Star หนึ่ง ทุกคนทำเหมือนกัน โดยใช้ระบบและส่งต่อระบบ คนที่ท่านแนะนำเราจะได้ค่าแนะนำตรงรหัสละ หนึ่งร้อย บาท คนที่ไม่แนะนำแต่อยู่ในผังองค์กร เก้า ชั้น Star สอง เพิ่มให้เป็น สิบ ชั้น จ่ายให้รหัสละ ห้าสิบ บาท คนทั้งหมด สิบ ชั้นคือ สองพันสี่สิบหก รหัส คูณด้วย ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง รหัส เป็นเงิน หนึ่งแสนสองพันสามร้อย บาทต่อ ต่อ หนึ่ง รหัสก็คือ Star สอง Star หนึ่งยังรับเหมือนเดิม Star สอง รับเพิ่มจากคนองค์กรเดิมที่ตามเราขึ้นมา และกระเป๋าเงินออมถนอมระบบ Auto Ship ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หักไว้ สะสมทุกครั้งที่เกิดรายได้อีกไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย พี วี เพื่อเอาไปหล่อเลี้ยงระบบในการรักษาระบบ Star หนึ่งให้ท่านได้ สินค้า หนึ่งร้อย พี วี รับผลประโยชน์ตำแหน่ง Star หนึ่งอีก หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบ บาท และอีก ห้าร้อย พี วี ดึงมารักษาระบบ ซื้อสินค้าให้ท่านในตำแหน่ง Star สอง อีก ห้าร้อย พี วี รับรายได้ในตำแหน่ง Star สอง อีก หนึ่งแสนสองพันสามร้อย บาท ได้รับทุกเดือน และที่เหลืออีก หนึ่งพัน พี วี เอาไว้เพื่อปรับตำแหน่งให้ท่านขึ้น Star สาม เมื่อท่านปลดล็อก สอง คนแล้ว ท่านสามารถขึ้นตำแหน่งได้ทุกตำแหน่ง Star สาม เมื่อท่านขึ้นมาด้วย พี วี ในกระเป๋า Auto Ship หนึ่งพัน พี วี ท่านจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นคือค่าแนะนำตรงรหัสละ สองร้อย บาทจากคนที่ท่านแนะนำตรงครั้งแรก ท่านแนะนำมา สอง คน ท่านก็รับ ตลอดทุกครั้งที่เขาขึ้นตำแหน่งตามเราถ้าเขาขึ้นมาตำแหน่ง star สามท่านรับอีกคนละสองร้อยบาท ส่วนคนในองค์กรเดิมใน star หนึ่ง star สองเขาตามเราขึ้นมาในตำแหน่ง star สามเขามีเงินออมถนอมระบบ auto ship เพียงพอเขาตามเราขึ้นมาจากคนองค์กรเดิมเราไม่ได้สร้างองค์กรใหม่ไม่ได้มีผังใหม่มีผังเดียวใช้คนในผังเดิมตามเราขึ้นมาในตำแหน่ง star สามคนที่เราไม่รู้จักไม่แนะนำเลยเราแนะนำแค่สองคนแต่ที่เหลือเป็นการหนึ่งแตกสอง หนึ่งแตกสองถ้าเขาตามเราขึ้นมาในตำแหน่ง star สามในคนขององค์กรใต้ loop เราเราได้รหัสละเก้าสิบบาทลึกสิบเอ็ดชั้น คนในองค์กรสิบเอ็ดชั้น เท่ากับ สี่พันเก้าสิบสี่ รหัสคูณด้วยเก้าสิบ บาทเป็นค่าบริหารในผังการจ่ายแผน Uni Level ตำแหน่ง star สามจะได้สูงสุด สามแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ บาท สามแสน หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท กระเป๋าเงินออมถนอมระบบจะดึงไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่กระเป๋า auto ship ไม่เกิน สามพันหกร้อย พี วี เพื่อหล่อเลี้ยงระบบในการรักษาระบบซื้อซ้ำให้กับท่านใน star หนึ่ง หนึ่งร้อย star สอง ห้าร้อย star สาม หนึ่งพัน ท่านจะรับรายได้ ทั้งสาม star เหมือนเดิมตำแหน่งที่นี่ขึ้นแล้วขึ้นเลยที่เหลืออีก สองพัน พี วี เอาไว้ปรับตำแหน่งให้ท่านขึ้นตำแหน่ง star สี่ด้วย พี วี สองพัน พี วี จากเงินออม auto ship ที่หักไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เมื่อท่านขึ้นตำแหน่ง star สี่ด้วย พี วี สองพัน พี วี แล้วท่านจะได้รับค่าแนะนำถ้ามีผู้แนะนำตรง ตามท่านขึ้นมาท่านจะได้รหัสละสี่ร้อยบาทส่วนคนในองค์กรเดิมตามท่านขึ้นมาเป็น star สี่ท่านจะได้รับรหัสละร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทลึกเพิ่มเป็นสิบสองชั้นเราจ่ายแบบ roll up ด้วยนะครับ roll up คือกระโดดข้ามรหัสที่เป็น member รหัสที่ไม่มีการหล่อเลี้ยงซื้อซ้ำนั่นเองนะครับก็จะกระโดดข้ามนะครับเราจ่ายแบบ roll up นะครับ กระเป๋าเงินออมก็จะเก็บไว้ไม่เกิน หกพันหกร้อย พี วี หกพันหกร้อย พี วี เอาไว้เพื่อหล่อเลี้ยงระบบในตำแหน่ง star หนึ่ง หนึ่งร้อยท่านรับสินค้ารับไปได้ หนึ่งหมื่น ใน star หนึ่ง star สองก็ดึงจากกระเป๋าเงินออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มารักษาระบบซื้อซ้ำใน star สอง ห้าร้อย พี วี ให้ท่านรับรายให้รับสินค้าและรับรายได้ หนึ่งแสนสองพันสามร้อย บาทในตำแหน่ง star สอง star สาม เอามาหล่อเลี้ยงซื้อซ้ำ ให้ท่านได้รับสินค้า ชุดแพ็กเกจ หนึ่งพัน พี วี รับไปได้ สามแสน กว่าบาท star สี่ สองพัน พี วี รับไปได้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย บาท สินค้าชุด รักษาระบบท่านไม่ต้องอากดสั่งซื้อทางระบบจะเป็นระบบ auto จัดการชุดแพ็กเกจส่งให้ท่านถึงบ้านอัตโนมัติที่นี่เป็นระบบอัจฉริยะและทำงานให้ อัตโนมัติทั้งหมดทั้ง การจัดส่งสินค้า ท่านจะได้รับสินค้าอัตโนมัติและรับรายได้อัตโนมัติด้วย รายได้จะถูกคำนวณให้ทุกวันหลังเที่ยงคืนและคำนวณจ่ายเป็นรายสัปดาห์เริ่มต้นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ปิดยอดวันอาทิตย์และจะโอนเข้าบัญชีของท่าน ภายในวันศุกร์ ที่เหลือตำแหน่ง star สี่ยังเหลือเงินออมอีก สามพัน พี วี จะปรับให้ท่านขึ้นตำแหน่งสูงสุดคือในตำแหน่ง star ห้าตำแหน่ง star ห้าท่านขึ้นมาด้วยเงินออม สามพัน พี วี รับสินค้าไปแล้วและยังรับรายได้เพิ่มในตำแหน่ง star ห้าจากคนที่ตามท่านขึ้นมาในตำแหน่ง star สี่คนในองค์กรเดิมในผังเดิมตามขึ้นมาถ้าเป็นคนที่ท่านแนะนำท่านได้รายได้จากค่าแนะนำตรงรหัสละหกร้อยบาทคนในองค์กร ตามท่านขึ้นมา ในตำแหน่ง star ห้าท่านได้รับค่าบริหารองค์กรค่า uni level รหัสละสองร้อยสิบห้าบาทลึกสิบสี่ชั้นจ่ายแบบ roll up จะเห็นได้ว่าคนในองค์กรฝั่งขวาสิบสี่ชั้นจะมีคนทั้งหมด สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก รหัส เราได้รับรหัสละสองร้อยสิบห้าบาทคูณ สามหมื่นสองพัน เท่ากับ เจ็ดล้านสี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนี่เฉพาะตำแหน่ง star ห้า star เดียวเงินออมถนอมระบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หักไว้ในกระเป๋า auto ship จะหักไว้ไม่เกิน หกพันหกร้อย พี วี เท่านั้น ที่เหลือจะโอนเข้าบัญชีท่านทุกวันศุกร์เราจ่ายเป็นรายรอบ และเงินออมถนอมระบบในกระเป๋า auto ship หกพันหกร้อย พี วี จะกระจายให้ท่าน ได้รับสินค้าเพราะว่าเป็นการหล่อเลี้ยงระบบซื้อซ้ำให้ท่านในตำแหน่ง star หนึ่ง หนึ่งร้อย star สอง ห้าร้อย star สาม หนึ่งพัน star สี่ สองพัน พี วี และ star ห้าอีก สามพัน พี วี ท่านจะรับรายได้ทุกตำแหน่ง และรับสินค้า ชุดแพ็กเกจ ทุกตำแหน่งอัตโนมัติทั้งสินค้าส่งถึงบ้านอัตโนมัติและเงินเข้าระบบ โดยที่ได้ไม่ต้องถอนทุกวันศุกร์อัตโนมัตินี่คือแผนที่สุดยอด แผนที่สุดยอดแผนอัจฉริยะของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัดแบ่งออกเป็นสรุปสองข้อก็คือค่าแนะนำแผน A แผน B คือค่า Uni Level ตามตารางแจ้งว่าหนึ่งคนที่ท่านแนะนำตรงเข้ามาถ้าขึ้นมาตำแหน่ง star หนึ่งท่านได้สิบบาท star สองได้หนึ่งร้อย star สาม สองร้อย star สี่ สี่ร้อย star ห้า หกร้อยสรุปหนึ่งคนที่ท่านแนะนำเขาตามท่านขึ้นมาท่านจะได้ค่าแนะนำทุกตำแหน่งและได้ทุกเดือนหนึ่งคนเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทคูณทั้งห้าตำแหน่งนะครับและถ้าคนที่ท่านแนะนำเขามีเงินออม กระเป๋า auto ship ครบเดือนละ หกพันหกร้อย แต่เขารับไปได้เขารับสินค้าท่านจะได้ค่าแนะนำทุกเดือนด้วย หนึ่งคนเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาท สองคน เท่ากับ ส องพันหกร้อยยี่สิบ บาทค่าแนะนำนะครับ และถ้าท่านแนะนำเยอะได้เยอะนะครับ แนะนำสิบคนได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ แนะนำร้อยคนได้แสนสามครับ ก็คำนวณเอาเองนะครับว่าอยากได้เท่าไหร่เป็นค่าแนะนำที่จ่ายให้ทุกเดือนครับ ส่วนแผน B คือค่า uni level ครับรายได้ตรงนี้ได้จากองค์กรครับที่ท่านไม่แนะนำนะครับ และแนะนำด้วยนะครับอยู่ใต้ loop นะจากคนที่ช่วยกันจากหนึ่งแตกสองส่งต่อระบบผู้แนะนำโยนลงมาช่วย upline โยนลงมาช่วยเราอยู่ใน loop ของใคร รหัสจะเกิดขึ้นจากหนึ่งแตกสองไปเรื่อยๆอยู่ในสามเหลี่ยมพีระมิดครับรหัส star หนึ่งนะเราจะได้ใต้ล่างทั้งหมดนะเก้าชั้นรหัสละสิบบาท star สองได้ห้าสิบบาท star สามได้เก้าสิบบาท star สี่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท star ห้าได้สองร้อยสิบห้าบาทนี่คือแผนที่อัจฉริยะแม้ไม่แนะนำได้เยอะนะแต่องค์กรก็จะเพิ่มอัตโนมัติด้วยแผนการต่อสายงานเรียงสายงานแบบอัตโนมัติ binary หนึ่งแตกสองแต่การคำนวณเราจ่ายแบบ uni level ตามชั้นนะครับสรุปนะครับหนึ่งรหัสที่เราเข้ามาเราสามารถรับรายได้ห้าตำแหน่งรวมรายได้ทั้งห้าตำแหน่งเป็นเรารับสูงสุด รหัสละ แปดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนี่คือแผนที่อัจฉริยะแล้วนะครับไม่พอนะครับทางบริษัทยังออกมีระบบออกรหัสให้ใหม่ด้วยสำหรับทุกคนที่เข้ามาในผัง binary ครับทุกคนจะมีหนึ่งแตกสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสิบสอง สามสิบสองเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมื่อครบเจ็ดชั้นรูปดาวนะครับครบเจ็ดชั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเมื่อไหร่ครับผังองค์กรเต็มนะครับจากคนข้างล่างแตกกันออกไปหนึ่งแตกสองโดยที่เราไม่รู้จักเลยอาจจะไม่รู้จักเลยรู้จักแค่สองคนแรกนะครับระบบจะออกรหัสที่สองให้จะโคลนนิ่งตัวท่านเองท่านจะมีรหัสที่สองเกิดขึ้นไปต่อไว้ในชั้นที่แปดครับในชั้นที่แปดนะครับเป็นรายได้ กระเป๋าที่สองรหัสที่หนึ่งเรายังรับเหมือนเดิมครับแต่รหัสที่สองเกิดขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับท่าน ทุกคนที่เข้ามาและเมื่อเต็มเจ็ดชั้นจะเกิดรหัสที่สองขึ้นเป็นระบบวนลูปครับการขึ้นนะบันไดเลื่อนแล้วก็กลับลงมาเคยเป็น upline ก็กลับมาเป็น downline ขึ้นชิงช้าสวรรค์ครบเจ็ดรอบก็กลับมาเริ่มต้นรอบที่หนึ่งใหม่นี่คือแผนอัจฉริยะที่เติมเต็มแม้กระทั่งคนเก่าก็จะออกรหัสที่สองเมื่อรหัสที่สองนะเป็นรหัสใหม่เราก็ซื้อสินค้าสองร้อยห้าสิบบาททำเหมือนรหัสที่หนึ่งนะครับเอารหัสที่สองไปแนะนำสองคนเหมือนเดิมนะครับถ้าเต็มเจ็ดชั้นอีกรหัสที่สองก็จะออกรหัสที่สามรหัสที่สามเต็มเจ็ดชั้นก็จะทำรหัสก็จะออกรหัสที่สี่รหัสที่สี่เต็มเจ็ดชั้นก็จะออกรหัสที่ห้าทีนี้ออกละที่นี่ออกรหัสใหม่เป็น ไม่มีจำกัดนะฮะ infinity ไม่มีเพดานนะครับออกได้ตลอดเวลานะครับจากหนึ่งคนที่เข้ามาสามารถเพิ่มรหัสได้จากคนเก่านะครับคนใหม่ก็เข้ามาคนเก่าก็ออกรหัสใหม่แผนที่นี่เลยไม่มีวันตันไม่มีวันตายครับแผนอัจฉริยะอันทรงพลังที่ขับเคลื่อนด้วย แพลตฟอร์มภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดเพียงเริ่มต้นวันนี้ครับท่านสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำนะสมัครเข้ามาฟรีครับแต่การเข้าโปรเจกต์ปลดหนี้ครับเรามีพันธสัญญาร่วมกันทำหนึ่ง สอง สามด้วยกันครับขั้นตอนที่หนึ่งท่านสมัครเสร็จแล้วซื้อสินค้านะครับสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำเลือกสินค้าหนึ่งชิ้นราคาขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบบาทสองท่านเปิดโอกาสให้คนที่ท่าน รู้จักนะครับตัวนี้อยากปลดหนี้กับท่านอย่างน้อยสองคนเข้ามาร่วมธุรกิจผ่านลิงก์ของท่านสามช่วยคนสองคนให้ทำข้อหนึ่งข้อสองครับให้คนสองคนที่เราแนะนำนั้นซื้อสินค้าเหมือนเราและแนะนำสองคนเหมือนเราส่งต่อพันธสัญญาหนึ่ง สอง สามร่วมโปรเจกต์ปลดหนี้ด้วยกันนะครับทำแค่นี้ระบบหลังบ้านจัดการให้ท่านทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งการส่งสินค้าอัตโนมัตินะโดยที่ท่านไม่ต้อง กดสั่งอีกนะท่านซื้อสินค้าครั้งแรกครั้งเดียวในการเข้ามาระบบนะที่เหลือไม่ต้องควักเงินอีกเลยนะครับระบบจะจัดส่งสินค้าให้ทุกเดือนรับรายได้ทุกวันศุกร์ถ้าระบบส่งต่อกันนะขยายองค์กรถูกต้องนะครับทำแค่สามข้อนี้นะท่านจะมีสิทธิ์รับรายได้ในอนาคตสูงสุดเดือนละแปดล้าน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่คือโอกาส ของทุกคนที่จะสามารถปลดหนี้ด้วยเงินสองร้อยห้าสิบ บาทสามารถสร้างเงินล้านได้นะครับแพลตฟอร์มที่มาแรง ที่สุดในขณะนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัด โปรดติดต่อผู้แนะนำของท่านที่ส่งคลิปนี้ส่งลิงก์นี้ให้กับท่านโอกาสมีอยู่เสมอสำหรับคนที่มองเห็นเท่านั้น ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมโปรเจกต์ปลดหนี้ด้วยเงินสองร้อยห้าสิบ บาทจ่ายครั้งเดียวส่งต่อระบบทุกคนจะมีโอกาสปลดหนี้และสร้างเงินล้าน ได้ สำหรับวันนี้ขอจบการบรรยายแผนการตลาดไว้เพียงเท่านี้พบกันโอกาสหน้าโปรดติดต่อผู้แนะนำของท่านด่วนสวัสดีครับ